บริษัทที่ผมเปิดก็คือห้างส่วนจำกัดนะครับเอเชียอินเตอร์โปรดักต์นะครับเอเชียอินเตอร์โปรดักต์ของเรานะครับตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะนําเสนอให้พี่น้องที่เป็นชาวเพื่อนเฟสได้รู้จักก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับเรียกว่าภาพจะกลับหัวหน่อยนะครับเพราะว่ายังใช้ฟังก์ชันเดิมก็คือเป็นไอคอนกาแฟพัดนะครับกล่องสีน้ําตาลนะครับแล้วก็โลโก้จะเป็นขีดทองสวยงามมากนะครับนะครับแต่ของเราใช้ ราบาิก้านะครับราบาิก้าสายพันธุ์เกตพีเมียมเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของเราครับจุดเด่นที่สองคือสําหรับคนที่ดื่มกาแฟนะครับในปัจจุบันนี้ที่ที่เขาไม่นิยมในการดื่มกาแฟทีเย็นวันขึ้นไปเนี่ยก็ด้วยว่าเขาบอกว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลที่จะทําให้อ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาตรงนี้ของไอคอนกาแฟก็คือเราใช้นะครับสุคารสหรือว่าใช้ยาหวานแทน น้ำตาลนะครับใช้หวานแต่น้ำตาลเพราะงั้นคนที่ต้องการควบคุมน้ําตาลในกระแสเลือดเช่นคนที่เป็นเบาหวานหรือความดันหรืออะไรเนี่ยจึงใช้ได้จึงดื่มได้นะครับเพราะเราไม่ใช้น้ําตาลนะครับไม่ใช้น้ำตาลสังเกตได้จากไหนสังเกตได้จากข้างกล่องนะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับนะครับจะจะเขียนว่าน้ําตาลศูนเปอร์เซ็นตนะครับน้ําตาลศูนเปอร์เซ็นต์เพราะก็เหมาะกับสําหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันหรือคนที่ไม่ชอบความหวานนะครับ ไม่ชอบเบาหวานความผวานก็จะดื่มตัวนี้ได้นะครับนี่คือน้าตาลส่วนส่วนผสมต่อไปก็คือครีมเทียมของของเราเนี่ยนะครับไอคอนพนี่ว่าทำครีมเทียมเนี่ยเราใช้ํามาลำข้าวนะครับมาสกัดนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาเป็นครีมเทียมเพราะงั้นปกติเราอะมาลำข้าวเนี่ยถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเราก็ซื้อมาบริโภคยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นแคปซูลอาจจะเป็นเจลอาจจะเป็นผงอะไรก็แล้วแต่ นะครับรามามันข้าวเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์มากมีสารที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับก็ของเราใช้เคียมยเทียมที่ทํามาจากน้ำมันข้าวเพราะ,ะนั้นกาแฟไอคอนเอาพิพัฒ์ an, เนี่ยกาแฟก็ใช้สายผันอาราเบิกา้าเราไม่มีน้ําตาลเคียมยเทียมเราทําจากน้ำมันข้าวนะครับเพราะ,ะนั้นจึงเป็นส่วนที่ดีสุดนอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีส่วนผสมของสมุนไพรมากถึงประมาณ20กว่าตัวนะครับนอกจาเป็นทางเช่านะครับเพลินจือ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับอ่านให้ฟังนิดนึงขอเว้นตาหนึ่งมันก็จะมีทังเช่านะครับใส่เยอะมากในถังเช่านะครับไปใส่ถึงเยอะกว่าเพื่อนในส่วนผสมนะครับทังเช่าแล้วก็มีตังกุยมีกระชายดํานะครับมีทับทิมเจียวกู้หลานเกากี้นะครับเกากี้แล้วก็อะเชอร์ราเชอรี่นะครับงาดานะครับมะลุม นะครับแล้วก็ใบบัวบกนะครับใบแปะกล้วยนะครับใบแปะกล้วยแล้วก็เอลคูตามีนเอลอาร์จีนีนแคลเซียมแมกนีเซียมโซมนะครับเห็ดหลินจือนะครับแล้วก็เบต้าแคโรทีนอีกเยอะแยะมากมายวิตามินบีวิตามินบีหนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือส่วนผสมของ ไอคอนเขาพิพัฒน์ซึงรวมแล้วก็ทั้งหมด 20, 29ชนิดนะครับซึ่งนี่คือกล่องของรุ่นแรกนะครับกล่องรุ่นแรกจะเป็นแบบนี้คราวนี้เราจะมีกล่องรุ่นรุ่นใหม่ออกมาก็าคือรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้สังเกตว่ากล่องรุ่นใหม่เนี่ยเราจะมีเครื่องหมายตัวนี้ครับเครื่องหมายตัวนี้นะสีเหลืองนะนี่คือเครื่องหมาย J นะครับเครื่องหมาย J หมายก็ว่าส่วนผสมเราเนี่ย คนท,ที่เป็นมังสวิรัติกินเจหนีทานได้ทานได้นะครับก็คือเพราะงะั้นเ,เราถึงได้รับเครื่องหมายเจเพราะว่าคนที่เป็นเจก็สามารถ,ถดื่มได้เพราะหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยที่สําหรับคนรักสุขภาพคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราจะกินอาหารเสริมสักอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเ,เ,เห็ดลินจือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เขานิยมกันตอนนี้ก็คือ,อถังเช่านะครับกระชายดํา ครับทีมเก่ยวกุหลาบแตกไว้เนี่ยถ้าเรามารวมกันหลายๆอย่างนะครับรวมกันหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องเราต้องกินเป็นกรรมอะไรใช่ไหมเราต้องใช้อ่ากินเป็นกรรมแต่ละแคปซูลแคปซูลนีนน่แต่ว่าวันนี้เราเรามารวมกันอยู่ที่ไอคอนคาเฟิวัดซองเดียวนะครับเราได้อ่าสมุนไพรทุกอย่างเลยสําหรับบำรุงร่างกายนะครับเพราะงั้นก็อยากแนะนําให้คนที่สําหรับคนลักสุขภาพ ได้ดื่มนะครับได้ดื่มเลยนะคือไอคอนกาแฟพัฟของเรานะครับแล้วก็มีาให้พลังงานน้อยมากๆกนะครับให้พลังงานเพียง50กิโลแคลอรีนะครับแล้วก็น้ำตาล0ก็คือไม่มีน้ำตาลเลยนะ